อันนี้ไม่รู้นะ
อยู่ตรงกูอ่ะ
อ๋อมึงอยู่กับกูเนี่ย
เห็นไล่เพื่อนอยู่ปะ
ไล่ลุงเนี่ย
อ๋อแสดงว่าอยู่ฝั่งจากกูนะ
โอ้แม่งมาวิ่งกลางแมปแล้วเฮีย ไล่แบกๆวะ
นี่ไงไล่แปลก
อ๋อมันไปตีเครื่องเหรอ รอไปฮิวเลือด
ๆไอ้เชี่ยตกใจ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ
มันคุมเครื่องนู้นมันคุมเครื่องนู้นไม่ได้ครับ
อะไรวะจะเสร็จอยู่แล้วไอ้บ้า
ไปเครื่องหลังรถบัสอ่ะโอ้มันไปนู่นไปนู่นไปเครื่องหลังรถบัส คนนี้ไล่ไม่ค่อยดุเท่าไหร่ เออ มาวะ เอ้ามันไล่แล้วมันก็ไม่นี่เว้ย มาวะ เอ้ามันไล่แล้วมันก็ไม่นี่เว้ย เอ้าไปอ๋อเล่นไม่ค่อยนี่ <laughs>
ไปไกลโพ้นเลยนะเฮีย
โอ้ไม่ มึงอยู่เครื่องไหนอะ
ไกลเลยไกลเลย เฮ้ยตรงเครื่องซ่อมเสร็จอยู่ไหนวะไกลอยู่นะ
เครื่องซ่อมเสร็จอยู่งี้
ไกลอยู่อะกูวิ่งมาไกลมากอะไอ้
อ๋อ
เกมเร็วปะเนี่ย
ไม่รู้มันไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ตรงกูอะ นี่ไงจ้าเอ๋
วิ่งมาวิ่งมา
อยู่ไหนแล้วให้กูวิ่งไปน่ะไอ้บ้า
อยู่กลางเว้ยเพื่อน
โอ้โดนช็อต โอ้ my god
วิ่งไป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  กูเล่นกับมันเอง <laughs> ไปเลยไปเลยอ้าว
นี่ไงจ้าเอ๋
วิ่งมาวิ่งมา
อยู่ไหนแล้วให้กูวิ่งไปน่ะไอ้บ้า
อยู่กลางเว้ยเพื่อน
โอ้โดนช็อต โอ้ my god
วิ่งไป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  กูเล่นกับมันเอง <laughs> ไปเลยไปเลยอ้าว เล่นมาเดี๋ยวรักษาให้
เอ้าไปไหนแล้ววะไม่เลิกมันไม่ไล่มึงเหรอวะ
ไม่เอา เจอหมุนไป 3-4 รอบไม่เอาเลย
หมุนเนี้ยหมุน360อะนะ
72 72
ไอ้เหี้ย
เจอลีลาดเข้าไปถึงก็หงอยเลย
ตีกูสองทีแล้วเนี่ยไอ้ที่หาย
สะบัดให้หลุดเลยได้ไหมเนี่ย อีกเครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย
สะบัดยังไงวะมันต้องให้หลอนก่อนแล้วค่อยสะบัดเหรอ
ก็ไม่ใช่
ไม่รู้วะไม่ค่อยได้เจอตัวนี้เท่าไหร่อะ
เดินดู
เจอแล้ว
ไปหา perk แม่งก่อน nerf ตัวละคร nerf ฆาตกรแป๊บ
เหลือเครื่องสุดท้ายไม่รีบเลยไหมเฮีย
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบฆาตกรไม่เก่งไม่รีบ <laughs> รอเกมตั้งนานจะรีบไปไหนวะ
รอเล่นเล่น6 นาทีเนี่ยไอ้ตอนนี้6 นาทีอะรอเกมอยู่ครึ่งชั่วโมง
รอ
อ๋อใครแม่งช็อตแล้วน่ะ
เดี๋ยวก็ปั่นไว้สัก99ก็ดีนะเอาจริงอะ เครื่องอ๋อเครื่องอยู่ตรงนู้นแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูเดินหา ไม่กูเห็นเครื่องอยู่แต่กูเดินหาเครื่องก่อนแล้วกัน
คือว่าอยู่ฝั่งที่มันคลองกันแหละ
แต่ตอนนี้ไม่เห็นเครื่องแล้วจำไม่ได้แล้ววะ
ดูอันไหนมีสปอตไลท์อันนั้นแหละเพื่อน
มันน่าจะคุมง่ายแล้วมั้ง
อ๋อแถบฝั่งนู้นเหรอ
เดินมันวิ่งอยู่ตรงเนี้ยตรงกูเนี่ย
เอาเฮ้ยไอตัวนี้ยังไงเช็คยังไงก็เจอมันท่านกว้าง ทำไมไม่มีเสียงหัวใจเต้นเลยวะ
อยู่ตรงกูอะตรงที่กูโดนตีเมื่อกี้เนี่ยมึงเห็นนะเนี่ยกูหันหน้าไปทางนั้นอะ
อ๋อ
เนี่ยเขาเดิน
นี่เครื่องอยู่นี่เล็บเครื่องอยู่นี่
ไม่เดินอ้อ ดีตาย
เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่นู่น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 
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไปซ่อมไปซ่อม
เฮ้ยเหี้ยวางกับดักไว้ไอ้สัตว์ มึง
ดักอะไรวะ
มันจะมี skill check ว่าเส้นสั้นๆไหนอ่ะมันจะวางไว้อ่ะ พอเรากดซ่อมเครื่องปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยอ่ะ นั่น เฮ้ยไอ้เชี่ยร้อน เดี๋ยว มันสะบัดยังไงนะ
กดคลิกซ้ายค้าง มาแล้วเลย
วิ่งมาละมาแล้ว
เออเดี๋ยวกูเล่น ไม่ไล่กูไอ้เหี้ย
ฮึบเอาหลบไอ้ทัด
ไปเลยวิ่งฝั่งนู้นเลยไป มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ฮึบเอาหลบไอ้ทัด
ไปเลยวิ่งฝั่งนู้นเลยไป มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ถ้ามันหายไปแล้วมึงบอกกูด้วยนะ ตอนนี้เหมือนแก้ฆาตกรไหนเฮีย
มันกำลังไล่กู โอเคไล่กู วนกับฆาตกรไอสัตว์
อย่าวิ่งมาตรงนี้อย่าวิ่งมาตรงนี้ไอ้บ้า
โอเคเอ้ยมันไปมันไปมันไปเพื่อน
มันทำเครื่องระเบิดไอ้สัตว์
เนี่ยมีทั้งสี่คนไม่ถูกใครทำเครื่องระเบิดอีกอะ วนกับฆาตกรไอสัตว์
อย่าวิ่งมาตรงนี้อย่าวิ่งมาตรงนี้ไอ้บ้า
โอเคเอ้ยมันไปมันไปมันไปเพื่อน
มันทำเครื่องระเบิดไอ้สัตว์
เนี่ยมีทั้งสี่คนไม่ถูกใครทำเครื่องระเบิดอีกอะ
ลุงบิว
นี่มารอเครื่องนี้นี่
เฮ้ย ไม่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 อยา เออไอ้สัตว์ว่าแล้วไอ้เหี้ย
นี่มารอเครื่องนี้นี่ แบ่งกันสองสอง
ไอ้บล็อกไอ้เหี้ยมันบล็อกกู
ล่วงไหมเนี่ย
น่าจะล่วง นี่อ่ะ
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เสร็จแล้ว เห็นไหม มันต้องการกูมันต้องการเล่นกับกู
เร็วเร็วเร็วลุงบิวลุงบิว ลุงบิวมันมาแล้วลุงบิวเดี๋ยว มันไม่หิ้วด้วยว่ะเพื่อน <laughs> มันสนุกมากเลยเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยสะบัดไอ้กันโอ้
มันไม่หิ้วด้วยมันไม่หิ้วด้วย
เดี๋ยวฝั่งนู้นก็เสร็จแล้ว เห็นไหม มันต้องการกูมันต้องการเล่นกับกู
เร็วเร็วเร็วลุงบิวลุงบิว ลุงบิวมันมาแล้วลุงบิวเดี๋ยว มันไม่หิ้วด้วยว่ะเพื่อน <laughs> มันสนุกมากเลยเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยสะบัดไอ้กันโอ้
มันไม่หิ้วด้วยมันไม่หิ้วด้วย
นี่ไง
เฮ้ยอยาไอ้บ้าไอ้สัตว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังล้มอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเฝ้ากูอ่ะมันไม่ได้เฝ้าเครื่องแล้วเนี่ย
ดูดิมันจะเฝ้าได้นานแค่ไหนสัตว์
ยังไงเปิดประตูอยู่ใช่ไหม
กดรีโคไว้กดรีโคไว้กดไอ้นี่ไว้
กดรีอยู่กดรีไว้รอแหละเหี้ยเดี๋ยวนะ
รีไว้รีไว้ อุ้ย โนวันไอ้สัตว์ งานนี้ไม่มีใครตายมึงหรอกสัตว์ อย่าหลบ
เฮียกูโดนวิกหลอกไอ้สัส ไม่ถ้าไอคนเนี้ยไม่บล็อกกูแต่แรกอะ
มาดิมาดิ เร็วไปเร็ว
เห็นกูปะ
วิ่งวิ่ง
อยู่ไหนวะ
ไล่มาแล้วไล่มาแล้ว ประตูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ตรงกูเนี่ยกูวิ่งมาตรงเนี้ย
มันอีกบานหนึ่งอะ
โอ้โหไอสัตว์ มึงอะไรกูเนี่ย
อ๋อเปิดประตูเลยวะ แม่งเช็คแม่งเช็ค
มัน perk มึงเหลือเฟือขนาดเอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยยาไอ้บ้าไอ้สัตว์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยังล้มอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยมันวิ่งเฝ้ากูอ่ะมันไม่ได้เฝ้าเครื่องแล้วเนี่ย
ดูดิมันจะเฝ้าได้นานแค่ไหนสัตว์
ยังไงเปิดประตูอยู่ใช่ไหม
กดรีโคไว้กดรีโคไว้กดไอ้นี่ไง รีไว้รีไว้
กดรีอยู่กดรีไว้รออะไรเหี้ยเดี๋ยว
อุ้ย โนวันไอ้สัตว์ งานนี้ไม่มีใครตายมึงหรอกสัตว์ อย่าหลบ
กูโดนวิกหลอกไอ้สัตว์ ไม่ถ้าไอ้คนเนี้ยไม่บล็อกกูแต่แรกอ่ะ
มาดิมาดิ เร็วไปเร็ว
เห็นกูวะ
วิ่งวิ่ง
อยู่ไหนวะ
ไล่มึงแล้วไล่มึงแล้ว ประตูอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ตรงกูเนี่ยกูวิ่งมาตรงเนี้ย
มันอีกบานหนึ่งอะ
โอ้โหไอ้สัตว์ มึงอะไรกูเนี่ย
อ๋อเปิดประตูเลยวะ รีไว้รีเลือดไว้
ไอ้หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วไอ้เหี้ย อะไรอะกูนักหนาวะ แขวนแล้วแลบแฟลบ มันใช้ได้บ่อยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
skill น่าจะรัวอยู่ เล็บพร้อมวิ่งนะ ไปวิ่งออกประตูประตูประตู
กูพร้อมเสมอแหละกูไปแล้ว
วาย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 ชี้ด่าแป๊บหนึ่งวาย
ไอ้เหี้ย แม่งเล่นกูคนเดียวนะไอ้สัตว์ เหมือนมึงเจอเหยื่อ